สามคาถาเปลี่ยนชีวิต คาถาที่หนึ่งสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างก็คือเป็นคาถาเพิ่มกุศล เวลาที่เราใช้ชีวิตนะในแต่ละขั้นตอน กินดื่มทานทำงาน อาบน้ำ ขับรถ เซ็นงานพิมพ์งาน อะไรก็แล้วแต่ สวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ ขึ้นต้นด้วยทุกๆวิธีการของเราขั้นตอนของเราคือสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างทำงานในแต่ละขั้นตอนในแต่ละเรื่องราว เสร็จแล้วก็โน้มกุศล การทำตรงนี้มันแล้วแต่ว่าเราจะยิบย่อยได้แค่ไหนนะ เชดำจะยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นว่า เอ่อ เราสวดมนต์ร้อยแปดจบเนี่ย จบ จบครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็สติไม่เอาว่างแล้วโน้มกุศลได้ทุกรอบทุกรอบทุกรอบนะ อ่า อันนี้คือยิบย่อยนะ แต่ถ้าเราจะทำแบบรวบครบจบก็คือ สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างแล้วก็สวดมนต์ครบร้อยแปดจบ แล้วก็มาโน้มกุศลที่หลังอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกับเราจะทำงานพิมพ์งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราก็สามารถที่จะ ใส่สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างเนี่ยแต่ละขั้นตอนเป็นย่อยๆๆๆซอยๆๆไปแต่ละดีเทล เพราะจิตของเรามันเกิดดับ ไวมากเป็นเสี้ยววินาทีใช่ไหม อันนี้เราสามารถทำได้นะ แล้วก็อันนี้มันก็จะทำให้เราว่างมากขึ้น เราก็จะไม่ไปเอาสัญญาความจำในอดีตเนี่ยเอามาคิดฟุ้งซ่าน แล้วเราก็ไม่จะไปวุ่นวายอนาคตหรือว่าคิดอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ทำให้เราอยู่กับเอ่อเรื่องราวซึ่งหน้านะได้ง่ายมากขึ้น พื้นที่จิตของเรามันก็จะว่างมากขึ้น คือหมายถึงมันเคลียร์ มันเคลียร์ความอกุศลเนี่ยออกไป เพราะว่าไม่งั้นแล้วเราใช้ชีวิตพร้อมกับคิดอดีต พร้อมกับเอาอดีตมาปรุง เอาอนาคตมาคิดมันจะวุ่นวายไปหมด เราจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราก็ต้อง มันคือคาถาเปลี่ยนชีวิตลองทำดูนะทุกคนนะ ใครทำแล้วเขาก็จะมีประโยชน์ของเขา เขาก็เห็นผล แต่ก็คือหนึ่งในผู้ที่เห็นผลก็มาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็คาถาที่สอง อ่ะ เป็นคาถาเพิ่มพลัง คือถ้าทั่วๆไปเข้ามาก็ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ใช่ป่ะ มันก็จะเป็น เป็นพลังแบบ แบบรวมๆไป เหมือนเวลาที่เราไปห้างเนี่ย เราก็ไปขอเขาใช้อินเทอร์เน็ตฟรีอย่างเงี้ย ก็ต้องไปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยใช่ไหม แต่เน็ตมันก็ไม่แรงหรอกนะเพื่อน มันก็มันเป็นของแบบใช้รวมๆกันใช่ไหม หรือไฟฟ้าที่มันอยู่ตามเสาไฟฟ้าเนี่ยนะ มันก็อยู่เป็นทั่วๆไปใช่ไหม นี่ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย มันก็ต้องมีสัญญาณที่บ้านเรา คือเราก็ต้องมีหม้อแปลงบ้านเรา น้ำประปาอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นท่อประปามาบ้านเรา อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีรหัส ไวไฟ บ้านเรา อ่า ซิมมือถือเงี้ย จะโทรอะไรเงี้ยนะ ถ้าโทรแบบตัวเลขเงี้ย มันก็ต้องมีตัวเลขเรา เหมือนกันวันเนี้ย เราจะต้องมีรหัสพลังเนี่ย ควอนตัมเนี่ย ต้องมีรหัสของเรา ในยุคพลังเนี่ย ใครไม่มีรหัสนี่เชยนะ เอ็ม เอส อาร์ มีรหัสทั่วผืนพระสุธาทุกคนเลยนะ ทุกคนนะ MSR สามครั้งแล้วใส่รหัสสิบหกหลัก MSR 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 แล้วก็ใส่รหัสนะอันนี้คือคาถาเพิ่มพลังนะแล้วก็คาถาที่สามคือรวม รวมคาถาที่หนึ่งเราเพิ่มความว่างเพิ่มกุศลแล้วนะโน้มกุศลตลอดใช่ไหมทั้งวันใช่ไหมและเราก็ มีพลัง เอาสองคาถารวมกันที่เราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอเกิดจากสภาวะเหลือเฟือ สภาวะของเราเนี่ยมันจะเป็นสภาวะเหลือเฟือสภาวะแห่งความมีความสุขหลายอย่างที่มันรวมกันมาเป็นความเราที่ไม่เหมือนเดิม พอไม่เหมือนเดิมสภาวะดีงามแล้วเราก็จะมาสวดคาถา มั่งคั่งร่ำรวย สวดด้วยความเหลือเฟือสวดด้วยความว่างสวดด้วยความสุข MSR สามครั้งแล้วก็สวดคาถาสามจบ MSR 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 อุอากะสะนะมะพะทะนะมะอาอุ อุอากะสะนะมะพะทะนะมะอาอุ อุอากะสะนะมะพะทะนะมะอาอุเนี่ยนี่ก็น้อมกุศลได้นะแล้วก็เวลาที่เราสวดกันจริงๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาสเตอร์ก็จะให้เรา MSR สามครั้งแล้วก็ใส่รหัส แล้วก็ MSR สามครั้งแล้วก็สวดคาถาสามจบนะ แบบนี้นะในตลอดตลอดแล้วก็เวลาเราทำงานแล้วก็ สติ MSR ว่างโน้มกุศล สติ MSR ว่างทำงานแล้วก็โน้มกุศลได้ทุกขั้นตอนคุณจะโน้มแบบว่าเป็นรอบใหญ่ๆหรือเป็นรอบเล็กๆอันนั้นก็ตามจิตปรารถนาของคุณเลยนะคะสามคาถาเปลี่ยนชีวิตนี้ กดเป็นรายการโปรดแชร์ออกไปเป็น story นะคะแล้วก็แชร์ออกไปเป็น repost แล้วก็แชร์ไปที่บ้านแดง บ้านเขียวบ้านฟ้า สร้างกุศลนะโน้มกุศลนะทำกุศลได้เลยทันทีเดี๋ยวนี้หลังจากที่ฟังจบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะยินดีมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ โน้มกุศลโน้มกุศลค่ะ